เป็นแท่นทำความเย็นนะครับ-6แล้วอะลองจับได้ไหมโอ้โหเย็นมากเลยนะครับขูดออกมาเป็นน้ำแข็งเลยนะครับแน่นอนจริง สวัสดีครับผมบอย BORN to Beer นะครับวันนี้ผมมีของเล่นชิ้นหนึ่งที่ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับเป็นของเล่นที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับช่องของเรานะครับปกติแล้วเวลาผมดื่มนะครับผมก็จะไปหยิบเครื่องดื่มออกมาจากตู้เย็นนะครับแล้วก็เปิดฝาแล้วก็เทใส่แก้วแล้วก็ดื่มนะครับการดื่มช่วงแรกๆเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเครื่องดื่มนั้นก็จะยังเย็นอยู่นะครับแล้วถ้าเป็นเครื่องดื่มที่เราสามารถกระดกหมดแก้วได้ภายในครั้งเดียวเหมือนน้ำเปล่าเนี่ยก็อาจจะไม่มีปัญหาเรื่องความเย็นของเครื่องดื่มนะครับแต่สำหรับเครื่องดื่มบางประเภทเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับการดื่มให้หมดภายในครั้งเดียวนะครับอาจจะเหมาะสำหรับการนั่งจิบไปคุยไปจิบไปฟังเพลงไปจิบไปเชียร์บอลไปเพราะฉะนั้นกว่าที่เราจะดื่มเครื่องดื่มแก้วนั้นหมดแก้วก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับก็อาจจะส่งผลทำให้อุณหภูมิของเครื่องดื่มนั้นสูงขึ้นเรื่อยๆอาจจะทำให้การดื่มของเราในช่วงหลังๆเนี่ยสูญเสียอรรถรสบางอย่างไปนะครับก็เลยคิดว่าก็น่าจะดีนะถ้าเรามีอุปกรณ์บางอย่างที่สามารถนำมาใช้แล้วก็ช่วยให้เครื่องดื่มของเราเย็นอยู่ตลอดเวลานะครับให้เสมือนกับว่าทุกครั้งที่เราหยิบแก้วขึ้นมาดื่มนะครับเหมือนกับเรากำลังหยิบแก้วออกมาจากตู้เย็นนะครับโดยที่แก้ววางอยู่ตรงหน้าของเรานะครับแล้วเราก็นั่งคุยกับเพื่อนอย่างนี้แล้วก็นั่งจิบไปคุยไปจิบไปคุยไป ก็น่าจะดีนะ ดีไหมดีนะผมว่า โอเคก็เลยเป็นที่มาของอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับชื่อว่า Cooling Cup นะครับเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยทำให้เครื่องดื่มของเราเย็นอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับในราคา690 บาทเดี๋ยวเรามาดู detail ข้างกล่องกันนิดนึงนะครับเอาข้อมูลคร่าวๆแล้วกันนะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่กินไฟ 28 วัตต์นะครับแล้วก็สามารถบรรจุเครื่องดื่มได้350 ml ใช้ไฟ DC 12 โวลต์กระแส 3 แอมป์นะครับประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวแกะดูเลยดีกว่า เปิดมาก็เจอ เป็นแก้วนะครับผมเป็นแก้วที่ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ แก้วเปล่าๆนะครับ ซึ่งอลูมิเนียมเนี่ยก็เป็นวัสดุที่สามารถนำความเย็นได้ดีนะครับตัวนี้ขนาดบรรจุเครื่องดื่มได้350 ml นะครับวางไว้ก่อน แล้วก็มีอะแดปเตอร์นะครับเป็นอะแดปเตอร์12 โวลต์ 3 แอมป์นะครับลักษณะก็ดูดีนะผมว่าวัสดุที่เขาใช้ก็ดูสวยงามดีนะครับแล้วก็มีอันนี้ป้องกัน ตัวเสียบด้วยนะครับเสียบไปก่อนดีกว่า แล้วก็ มีคู่มือด้วยนะครับเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ เป็นแท่นทำความเย็นนะครับดูรอบๆเนี่ยก็จะมีปุ่มปิดเปิดนะครับ on off มีรูระบายอากาศแล้วก็มีที่เสียบอะแดปเตอร์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเพจที่สามารถสร้างความเย็นขึ้นมาได้นะครับผมว่าดีไซน์เขาดูสวยงามดีนะครับวัสดุที่ใช้เนี่ยก็ดูดีเลยนะเหมือนกับไม่ได้ทำเล่นๆอ่ะเหมือนกับดูตั้งใจทำอยู่นะผมว่าโอเคก็หมดแล้วนะครับข้างในกล่องไม่มีอะไรแล้ว ในกล่องก็มีเท่านี้นะครับ แล้วเวลาเราใช้งานเนี่ยก็จะเอาแก้วตรงนี้วางบนเพจให้ความเย็นนะครับ แล้วก็เสียบอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็เอาอะแดปเตอร์เสียบกับไฟบ้าน จากนั้นก็กดปุ่ม on นะครับ แค่นี้นะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าประสิทธิภาพของไอ้เจ้าเครื่องนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกสิ่งที่ผมอยากรู้นะครับ ไอ้เพจที่เขาบอกว่ามันจะสร้างความเย็นขึ้นมาเนี่ย มันจะสร้างความเย็นได้เย็นแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาเทอร์โมมิเตอร์มาแปะตรงนี้นะครับ ก็จะเอาโพบวางลงไป แล้วก็จะเอาแก้วกดไว้นะครับ เพื่อให้โพบติดอยู่กับเพจนะครับ แล้วผมก็จะเปิดเครื่อง แล้วก็จะจับเวลานะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอุณหภูมิมันจะลงเหลือเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะหยุดที่ 10 นาทีนะครับ อุณหภูมิที่ได้ก็คือ -2.2 นะครับ แต่จริงๆที่เรานั่งดูอยู่มันคือต่ำสุดอยู่ที่ -2.7 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงเพจนิดนึงนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เดี๋ยวมาซูมดูนิดนึง ชึบ เห็นไหม มันเป็นน้ำแข็งเลยนะครับ ตรงเพจที่เป็นโลหะนะ โอ้ แก้วเย็นเลยนะครับ ดูนะครับ นี่มันเป็นน้ำแข็งเลยนะ ลองจับได้ไหม โอ้โห เย็นมากเลยนะครับ อันนี้คืออุณหภูมิติดลบเลยนะครับ โอ้ เดี๋ยวนะ ทำไมมันลงอีกแล้วอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อกี้เราเอาแก้วใบเล็กๆนะครับ กดตัวโพบไว้ ซึ่งมันอาจจะมีน้ำหนักไม่เพียงพอทำให้โพบแนบสนิทกับตัวเพจที่ให้ความเย็นนะครับ แต่ตอนนี้ผมใช้มือกดนะครับ อุณหภูมิลดลงเหลือ -5 แล้วนะครับ -5 เลยเหรอ เดี๋ยวลองปล่อยไปสักแป๊บ -6 แล้วอ่ะ โอ้ 6.1 แล้ว อ่ะ โอเค พอแค่นี้แล้วกันนะ โอ้โห ดูตัวโพบนะครับ มันเป็นน้ำแข็งเลยนะครับ ดู ขูดออกมาเป็นน้ำแข็งเลยนะครับ แน่นอนจริง โอเคครับ จากการทดลองเมื่อกี้ก็ทำให้ผมรู้สึกทึ่งมากเลยนะครับ ไอ้เพจตรงเนี้ยมันสามารถทำอุณหภูมิลดลงได้เร็วมากเลยนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง 2 นาทีนะครับ จากอุณหภูมิ 20 กว่าทำให้ตรงเนี้ยติดลบได้เลยนะครับ แล้วอุณหภูมิต่ำสุดที่ผมเช็คเมื่อกี้ก็คือได้ถึง -6 องศาเลยนะครับ โอเค สิ่งที่ผมอยากรู้ต่อไปนะครับ ถ้าเราใช้แก้วที่เขาให้มาเนี่ยวางไปบนเพจ แล้วเราก็เทเครื่องดื่มของเราลงไป มันจะสามารถเก็บอุณหภูมิไว้ได้นานแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเครื่องแล้วก็เดี๋ยวจะวอร์มแก้วให้มันเย็นก่อนนะครับ โอเค มาดูกัน และนี่ก็เป็นเครื่องดื่มที่ผมเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นนะครับ อาจจะเทเกือบเต็มนะครับ เหลือสเปซข้างบนนิดหน่อย ก็จะพยายามกะปริมาณให้มันพอๆกันแล้วกัน โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะวัดตัวแก้วที่เป็นแก้วปกติดีกว่านะครับจะได้ดูว่าอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นเร็วแค่ไหนนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้เครื่องนี้ วางไปจุ่มอุณหภูมิของเครื่องดื่มของเราอยู่ที่10องศานะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจับเวลาตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค โอเคหลังจากเวลาผ่านไป15นาทีนะครับเครื่องดื่มของเราที่ใส่ในแก้วปกติเนี่ยอุณหภูมิก็เพิ่มขึ้นสูงถึง18องศานะครับจากเดิมคือ10องศานะครับเพิ่มขึ้นเป็น18องศาภายในเวลา15นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก้วทำความเย็นที่เราซื้อมาเนี่ยมันอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ โอ้นี่ผมหยุดเวลาจากเดิมคือ10องศาใช่ไหมครับตอนนี้อยู่ที่ 9.4 เดี๋ยวลองรอสักแป๊บหนึ่งนะครับให้มันคงที่ก่อน โอเคผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่9องศานี่แหละ 9.1 9.2 นะครับโอเคครับผมคิดว่าแก้ว Cooling Cup เนี่ยหรือแก้วทำความเย็นเนี่ยประสิทธิภาพมันไม่ธรรมดาเลยนะครับมันสามารถคงอุณหภูมิของเครื่องดื่มของเราคืออย่างที่เห็นนะครับผมเทเครื่องดื่มลงไปทีแรกเนี่ยอุณหภูมิ10องศานะครับแล้วก็ทิ้งเวลาผ่านไปอุณหภูมิไม่ขึ้นไม่พอนะครับอุณหภูมิยังลดลงอีกนะครับจาก10เหลือ9นะครับแต่แก้วที่เป็นแก้วธรรมดานะครับหลังจากที่เทเครื่องดื่มลงไปอุณหภูมิ10องศาเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ15นาทีอุณหภูมิก็เพิ่มขึ้นถึง18องศานะครับสรุปว่าผมคิดว่ามันโอเคนะครับก็สามารถคงอุณหภูมิของเครื่องดื่มเราได้นะครับก็ถือว่าตอบโจทย์ที่ผมต้องการนะครับแล้วก็เวลาเราดูแก้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเหมือนมันเย็นมากเลยนะมันมีหยดน้ำอยู่ข้างๆตลอดเวลานะครับทั้งข้างในและข้างนอกเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูดิ ไอ้แก้วเนี่ยเวลาตัวขอบแก้วมันแตะริมฝีปากแล้วนะครับเราจะรู้สึกว่ามันเย็นนะครับ โอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้จะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆอยู่บ้างนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจไอ้แก้ว Cooling Cup นี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับเป็นลิงก์ของ Shopee นะครับไอ้ร้านที่ผมซื้อมาเนี่ยรู้สึกว่าผมจะเช็คราคาแล้วเหมือนจะถูกที่สุดแล้วนะครับร้านอื่นรู้สึกจะประมาณ800กว่าบาท880อะไรประมาณนี้แต่ผมเห็นอยู่ร้านเดียวเนี่ยที่ราคา 90 ใครสนใจก็ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับ หรือไม่ก็ไปกดติดตามที่เพจ Facebook BORN to Beer นะครับ ชื่อเดียวกับชื่อ YouTube เลยนะครับ ก็มีอะไรก็สามารถ inbox เข้ามาพูดคุยตอบโต้กันได้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ